จะทำอะไรของคุณเนี่ย ผมทำงานมาเหนื่อยๆ ผมอยากจะพักผ่อน
เย็นนี้คุณช่วยจองร้านอาหารให้ผมทีนะครับ พอดีผมมีนัดคุยกับลูกค้ารายใหญ่ แล้ว คุณต้องไปกับผมด้วยนะครับ
คุณจะรีบไปไหนอะ อยู่กับฉันก่อนสิ คุณคะ
จะทำอะไรของคุณเนี่ย ผมทำงานมาเหนื่อยๆ ผมอยากจะพักผ่อน
คุณแต่ว่ามันนานแล้วนะ
น่ารำคาญชิบหาย
นี่มันกี่ครั้งแล้วนะ ที่เขาปฏิเสธฉัน นับตั้งแต่เราสองคนแต่งงานกัน อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไป
อ้าว วันนี้ไม่ไปทำงานเหรอ
วันนี้วันหยุดอะ แล้วนี่คุณขนของเยอะแยะคุณจะไปไหนหรอ
อ๋อ พอดีว่ามีสัมมนาที่ต่างจังหวัดอ่ะ ผมน่าจะไม่อยู่บ้านสัก2-3 วัน
คุณไม่เห็นบอกฉันเลยอะงานด่วนเหรอ
ผมยังไม่ได้บอกคุณเหรอ สงสัยผมลืมอ่ะ นี่ก็ใกล้ถึงเวลาแล้ว ผมต้องรีบไปก่อนนะ
คุณเดี๋ยวก่อนสิคุณ ทำไมเดี๋ยวนี้เขาไปไหนมาไหนไม่เห็นบอกฉันเลย
เชิญครับ
นี่ค่ะเอกสารที่บอสขอไว้
ขอบคุณครับ โครงการนี้ผมโอเคแล้วนะครับ แต่ผมขอให้คุณช่วยเช็คตรงนี้ให้ผมที
ได้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวฉันจัดการให้นะคะ
เดี๋ยว เย็นนี้คุณช่วยจองร้านอาหารให้ผมทีนะครับ พอดีผมมีนัดคุยกับลูกค้ารายใหญ่ แล้ว คุณต้องไปกับผมด้วยนะครับ
แต่ว่า
ทำไมเหรอ คุณไม่ว่างเหรอ
เปล่าค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันจัดการให้นะคะ
ครับ
บอสคะ นี่มันก็เลยเวลานัดมาแล้วนะคะ ลูกค้ายังไม่มาเหรอคะ
สวัสดีครับ อ๋อ ได้ครับ ครับผม สวัสดีครับ อ๋อ พอดีว่าลูกค้าโทรมาเลื่อนนัดอ่ะ
อ้าว แล้วแบบนี้เอาไงต่อล่ะคะบอส
ไหนๆเราก็มากันแล้วอ่ะ คุณดื่มเป็นเพื่อนผมหน่อยสิ ถ้าคุณจะสั่งอะไรเพิ่มอ่ะ ก็สั่งได้เลยนะ ไหวไหมคุณ โอเค งั้นผมไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิ คุณจะรีบไปไหนอะ อยู่กับฉันก่อนสิ
เอ้า เออขวัญ เมื่อคืนหายไปไหนมาทั้งคืนอ่ะ
แล้วนี่คุณกลับมาได้ไงอ่ะ ไหนคุณบอกคุณไปทำงานต่างจังหวัดไง
อ๋อ พอดีว่าเจ้านายเขาให้กลับมาก่อนอ่ะ ผมก็เลย กลับบ้านก่อน แล้ว เมื่อคืนคุณไปไหนมา คุณรู้ไหมว่าผมเป็นห่วงคุณมากแค่ไหน ผมโทรไปโทรศัพท์คุณก็ปิดเครื่อง
อ๋อ พอดีว่าเมื่อวานที่โรงแรมอ่ะ มีเลี้ยงลูกค้ารายใหญ่น่ะ ฉันดื่มหนักไปหน่อย ฉันก็เลยพักที่โรงแรมอ่ะ แล้วโทรศัพท์ฉันอ่ะแบตหมด มันก็เลยปิดเครื่องอ่ะคุณ งั้น ฉันขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ ฉันเหนียวตัวไปหมดเลยอ่ะ
ครับ
คุณกินเยอะๆนะ
ขอบคุณครับ มีอะไรหรือเปล่าคุณ
พอดีเจ้านายฉันต้องการเอกสารด่วนนะคุณ ฉันไปก่อนนะ เย็นนี้คุณไม่ต้องรอฉันกินข้าวนะ คุณกินก่อนเลย แต่ว่า ฉันขอบอสอย่างได้ไหม บอสอย่าทักหาฉันรัวๆแบบวันนี้อีกนะ ฉันกลัวว่า เขาจะรู้เรื่องของเราอะ
ได้สิครับ
คุณนัดฉันมาที่นี่มีอะไรเหรอคะ
คุณจำได้ไหม ว่าที่เนี่ย เป็นที่ที่ผมขอคุณแต่งงาน
จำได้สิคะ
แล้วคุณก็จำไว้ด้วยนะ ว่าที่นี่ จะเป็นที่ที่ผมขอหย่ากับคุณ ที่นี่จะเป็นทั้งจุดเริ่มต้น และจุดจบของเราสองคน
คุณพูดแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะ ฉันไม่เข้าใจ
คุณจะกลัวมันจับได้ทำไม เราแอบมาหากันตั้งหลายครั้ง มันยังไม่รู้เลย
คุณฟังฉันก่อนนะ
คุณไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น ผมเข้าใจในสิ่งที่คุณทำทุกอย่าง ในเมื่อความต้องการของคนสองคนมันไม่เหมือนกันน่ะ ผมว่าเราก็ควรแยกย้ายกันนะ ผมขอให้คุณโชคดีนะ
ไม่คุณ เราไม่แยกย้ายได้ไหม ฉันขอโทษ คุณให้โอกาสฉันอีกครั้งนะคุณ
คุณอย่าทำให้ตัวเองดูไร้ค่าไปมากกว่านี้เลย
คุณ